บอลอัศนัย ลูกเกดดรัล ฉลองงานวิวาห์บรรยากาศชื่นมื่น เต็มไปด้วยความอบอุ่น หลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันมายาวนานกว่า 8 ปี เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 บอลอัศนัยและลูกเกดดรัลได้จัดพิธีแต่งงานแบบไทย โดยมีพิธีสงฆ์ทำบุญตักบาตรที่วัดราชบพิตรกับครอบครัวกันไปแล้ว ล่าสุดค่ะ ค่ำของวันที่ 14 ธันวาคม 2567 บอลอัศนัยและลูกเกดดรัลค่ะ ได้จัดงานฉลองวิวาห์ที่เอวาไทยวีสตูดิโอ โดยมีครอบครัวและก็เพื่อนสนิทเนี่ยเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่นเลยค่ะ ซึ่งงานนี้คู่บ่าวสาวของเราบอลอัศนัยและลูกเกดดรัลได้ให้สัมภาษณ์หลังจบพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ โดยที่บอลกล่าวว่าเป็นพิธีแบบเรียบง่าย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้จัดพิธีที่วัดราชบพิตรไปเมื่อต้นปีแล้ว ได้ไปทำพิธีกับครอบครัว แล้วงานนี้ก็เหมือนกับเป็นงานเลี้ยงฉลองกับคนสนิท หรือว่าใครที่ยังไม่ได้มา เราเนี่ยผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ ตั้งแต่ตอนจีบกันน้องเขายังเป็นเด็กอยู่เลย ผ่านช่วงเวลาหลายช่วง ช่วงที่มีความสุข ช่วงที่มีความทุกข์ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่เคยปล่อยกัน ประทับใจในตัวเขา เพราะว่าเขารักเราจริง พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเรา เราก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกัน ได้ฟังแล้วหวานหยดย้อยและก็อบอุ่นหัวใจมากค่ะ นอกจากนี้บอลยังได้กล่าวคำมั่นสัญญาว่าขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในความรักและก็ความหวังดีที่มีให้กับผม ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้รักเราจริง คำสัญญาที่ผมจะให้น้องก็คือ ผมอยากจะดูแลน้องไปตลอด และเราก็จะเป็นคู่ชีวิตของกันและกัน ไม่ว่ายังไงเราก็จะจับมือกันก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันให้ได้ ส่วนเรื่องทายาทตอนนี้เราขอใช้ชีวิตคู่ของเราอีกสักปี 2 ปี ผมอยากได้ลูกชาย ส่วนลูกเกดเขาแล้วแต่เราเลย ส่วนทางเจ้าสาวของเราค่ะ ลูกเกดดรัลนะคะ ก็ได้บอกว่าพี่บอลน่าจะทราบดีอยู่แล้ว อย่างที่บอกไม่ต้องกังวล เขาจะชอบคิดว่าเขาใช้ชีวิตคนเดียวจนชิน ผ่านอะไรมาด้วยตัวเอง อยากจะบอกเขาว่าต่อจากนี้ไม่ต้องผ่านอะไรไปด้วยตัวเอง ไม่ต้องผ่านอะไรไปคนเดียว เราจะจับมือเคียงข้าง และลูกเกดจะอยู่เคียงข้างพี่บอล ไม่ว่าจะหันมาเมื่อไหร่ ลูกเกดก็จะอยู่เคียงข้าง พี่บอลไม่ต้องกังวลว่าจะอยู่คนเดียว หนูจะอยู่กับพี่ตลอดไป เป็นคำมั่นสัญญาที่ซึ้งกินใจของทั้งคู่ในงานฉลองวิวาห์ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอให้เป็นครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นตลอดไปค่ะ